ตอนที่หกร้อยสี่สิบหกสั่นสะเทือนทั่วทิศใช่แล้วเวลาเพียงชั่วพริบตาเดียวบัตรคอนเสิร์ต ห้าหมื่น ใบของเซี่ยเนยขายหมดเกลี้ยงและในเวลานี้เพียงสองชั่วโมงนับตั้งแต่สตาร์ไลท์ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเซี่ยเนยจะจัดคอนเสิร์ตเว็บไซต์ขายบัตรรายใหญ่ที่ร่วมมือกับสตาร์ไลท์ก็สับสนเช่นกัน นี่คือการขายบัตรครั้งที่เร็วที่สุดในแพลตฟอร์มของเขาครั้งหนึ่ง เซิร์ฟเวอร์หลังบ้านมีการแสดงเวลาที่แม่นยำนับตั้งแต่เปิดช่องทางจำหน่ายบัตรไปจนถึงขายบัตรหมดเป็นเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งวินาทีเท่านั้นเรื่องนี้ยังต้องพิจารณาถึงความผันผวนของเครือข่ายและเวลาในการลงมือของผู้คนในนั้นมีเว็บไซต์จำหน่ายบัตรรายใหญ่สองรายซึ่งเซิร์ฟเวอร์ค้างเติ่งตั้งแต่สองทุ่ม ในตอนนั้นใครๆก็คิดว่าอินเทอร์เน็ตของตนมีปัญหา แต่เมื่อเซิร์ฟเวอร์กลับมาเป็นปกติพวกเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่า รอไปสองชั่วโมงเพื่อกดบัตรคอนเสิร์ตของเซี่ยเนยปรากฏว่าผู้คนนับไม่ถ้วนต่างเฝ้ารออย่างโดดเดี่ยว บัตรล่ะบัตรไปไหนหมดแล้วสตาร์ไลท์อ้างว่ามีบัตรห้าหมื่นใบไม่ใช่เหรอพวกคุณขายบัตรปลอมหรือเปล่ากดจนเมาส์พังแล้วยังกดบัตรไม่ได้บ้าไปแล้วดูถูกกันเกินไปแล้วคิดว่าฉันไม่มีเงินซื้อบัตรคอนเสิร์ตหรือไงอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวกลุ่มเล็กระเบิดแล้วชาวเน็ตก็แตกตื่นเช่นกันทั้งวงการเพลงโกลาหลอะไรฟะบัตรคอนเสิร์ตของเซี่ยเนยขายดีกว่าบัตรคอนเสิร์ตของราชาราชินีเพลงรวมกันคนซื้อบัตรมีแต่คนโสดสินะดูใช้มือกันเร็วเชียว พวกคุณตั้งสติกันก่อนเซี่ยเนยเป็นแค่นักประพันธ์เพลงนะ อาชีพของเขาไม่ใช่นักร้องนักประพันธ์เพลงเปิดคอนเสิร์ตขายบัตรได้เร็วยิ่งกว่านักร้องซะอีกเป็นผมที่แปลกหรือโลกนี้แปลกอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวทั้งวงการเพลงสั่นสะเทือนราชาราชินีเพลงชื่อดังก็สามารถขายบัตรคอนเสิร์ต ห้าหมื่น ใบได้ ทว่าแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีใครขายบัตรหมดได้ภายในหนึ่งวินาที ทุกสถิติขายบัตรหมดเร็วที่สุดในบลูสตาร์แต่เซี่ยเนยดันไม่ใช่นักร้องนี่สินักร้องเป็นเพียงอาชีพเสริมของเซี่ยเนยหรืออาจเรียกว่าเป็นความสนใจถึงอย่างไรในสถานะนักร้องของเซี่ยเนยก็ไม่สะดุดตาเท่าตัวตนในสถานะนักเขียนบทด้วยซ้ำไป เท่าหากจะนับว่าเป็นอาชีพเสริมจริงๆก็เป็นเพียงอาชีพเสริมลำดับที่สามเท่านั้น อีกด้านหนึ่ง Starlight Entertainment ผู้บริหารระดับสูงในแผนกดนตรีตกตะลึงหมดแล้วหนึ่งวินาทีนี่มันอะไรกันครับเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีสตาร์ไลท์ยังเตรียมการโปรโมทสำรองไว้แล้ว โฆษณาในเว็บบอร์ดโฆษณาบนรถโฆษณาบนรถไฟฟ้าใต้ดินโฆษณาในใจกลางเมืองถึงอย่างไรก็อยากทำให้ผู้คนได้รู้ข่าวมากขึ้นว่าเซี่ยเนยจะจัดคอนเสิร์ต แผนกการตลาดได้จัดทำแผนการตลาดที่เกี่ยวข้องไว้ด้วยนี่คือการคิดที่ปกติมากสตาร์ไลท์ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกคอนเสิร์ตในอดีตก็โปรโมทเช่นนี้นอกจากนั้นเนื่องจากนี่คือคอนเสิร์ตขององค์รัชทายาทเซี่ยเนยเพราะฉะนั้นสตาร์ไลท์จึงให้ความสำคัญกับคอนเสิร์ตนี้สูงมากและงบประมาณในการโปรโมทก็เป็นไปตามมาตรฐานสูงสุด อย่างไรเสียเตรียมบัตรไว้ห้าหมื่นใบขายไม่หมดก็คงกระอักกระอ่วนใจอยู่สักหน่อยคล้ายกับว่าสถานะนักร้องของเซี่ยเนยจะไม่เป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แผนการเหล่านี้อีกต่อไปจะโปรโมททำไมอีกล่ะก็บัตรขายหมดแล้วคนที่กระอ่วนใจไม่ใช่สตาร์ไลท์และไม่ใช่เซี่ยเนย คนที่กระอักกระอ่วนใจคือเหล่านักร้อง ต้องเข้าใจว่าเมื่อมีข่าวแพร่ออกไปว่าเซี่ยในจะจัดคอนเสิร์ต มีนักร้องบางคนเยาะเย้ยกันส่วนตัว อย่าใช้ความสนใจของคุณมาท้าทายอาชีพของพวกเราเลย นี่คือคำพูดในใจของนักร้องบางคน ปรากฏว่าเซี่ยในใช้ความสนใจของเขาท้าทายอาชีพของนักร้องได้จริง แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่กดบัตรไม่ทัน บัตรคอนเสิร์ตทั้ง ห้าหมื่น ใบนี้ล้วนมีเจ้าของ เดือนเมษาผมจะพาแฟนไปดูคอนเสิร์ตเซี่ยใน ชายคนหนึ่งโพสต์อวดบัตรบนโมเมนต์วีแชทอย่างมีความสุข แถมยังอวดบัตรถึงสองใบ เขารู้ว่าบัตรคอนเสิร์ตของเซี่ยในนั้นล้ำค่าแค่ไหน โพสต์บนโมเมนต์วีแชทนี้มีไว้เพื่อการอวดล้วนๆ ในเมื่ออวดความรักไปแล้วก็ขออวดความเร็วมือบ้าง เขาใช้ความแข็งแกร่งพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นบนโมเมนต์วีแชท เขาไม่ต้องเป็นคนโสดก็สามารถกดบัตรได้ทัน แถมกดได้ถึงสองใบ เป็นผลให้ผู้หญิงหลายคนบนโมเมนต์วีแชทของชายคนนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่คล้ายคลึงกันมากมาย และชายคนนี้จึงได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตแล้ว สนใจเปลี่ยนแฟนไหมคะ ห้านาทีผ่านไป โพสต์นี้และคอมเมนต์ใต้โพสต์ก็ไปปรากฏบนโลกออนไลน์ คนที่กดบัตรไม่ทันต่างแทบล้มทั้งยืน สติกระเจิดกระเจิง ผมคิดว่าผมแค่พลาดบัตรคอนเสิร์ตของเซี่ยในจนตอนหลังผมถึงได้รู้ว่าที่จริงแล้วผมยังขาดแฟนไปอีก คนที่กดบัตรได้เพียงใบเดียวก็ตกตะลึงเช่นกัน ถ้าตอนนั้นพวกเขากดบัตรเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ ชีวิตจะเปลี่ยนไปมากใช่ไหม ในเวลานั้น มีชาวเน็ตเอ่ยขึ้นด้วยความสับสน บัตรคอนเสิร์ตของเซี่ยในน่าซื้อตรงไหน เขาเป็นแค่นักประพันธ์เพลงนะ หลังจากนั้นจึงมีคนมาตอบกลับนับไม่ถ้วน งั้นถ้าคุณมีบัตรก็ส่งต่อให้ผมได้ไหมล่ะครับ นั่นสิเซี่ยในร้องเพลงไม่เห็นเพราะ กระจอกงอกง่อยมากยังจะมาเปิดคอนเสิร์ตโกยเงินอีก พวกคุณอย่าไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตเซี่ยในกันนะ เดี๋ยวฉันไปแทนเอง เซี่ยในร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลย ฟังเขาร้องเพลงแล้วทรมานสุดๆ มีตั๋วรีบส่งต่อให้ฉันเลย ฉันจะแบกรับความเจ็บปวดแทนพวกคุณเอง เขาไม่ดังเลยจริงๆ ขอร้องละพวกคุณอย่าแย่งกันกดบัตร ปล่อยมาให้ผมเถอะ ใครมีบัตรคอนเสิร์ตเซี่ยในทั้งคืนไม่ต้องพกอะไรมาตัวเปล่าได้ คอมเมนต์บนฝันไปเถอะคุณไม่คู่ควร ต่อให้ต้องว่าจิ้นไปทั้งชีวิตผมก็ไม่ให้บัตรคุณหรอก นอกจากคุณให้สามรอบ ผู้หญิงถ้ามาเทียบกับคอนเสิร์ตเซี่ยในก็ไม่เท่าไหร่หรอก อัญประกาศเดียวอัญประกาศเดียว มีคนมากมายไม่ได้บัตร ในจำนวนนั้นมีเหล่าคนรวยรวมอยู่ด้วย คนรวยเหล่านี้รู้สึกเศร้าเมื่อซื้อบัตรไม่ได้ แต่พวกเขาก็มีวิธีการของตนเอง ให้ราคาสามเท่าสำหรับบัตรคอนเสิร์ตเซี่ยในจนมากผมให้ห้าเท่า มีบัตร วี ไอ พี ใหม่ให้ราคาตามที่เรียก ซื้อต่อบัตรคอนเสิร์ตเซี่ยในให้สิบเท่า มีกี่ใบเอาเท่านั้นมีเงินพร้อมโอน พวกอัพราคาบัตรไปไหนแล้วล่ะ ออกมานี่บอกราคามาเลย ผมมีบัตรคอนเสิร์ตราชาราชินีเพลง ทั้งเฟยหยางหลานเหยียนซูออและอื่นๆรวมเจ็ดคนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ ใครอยากเอามาแลกกับบัตรคอนเสิร์ตเซี่ยในหนึ่งใบไหม อัญประกาศเดียวอัญประกาศเดียว บรรดานักอัพราคาบัตรต่างน้ำตาตก ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยลองกดบัตร แต่พวกเขากดไม่ได้ต่างหาก ไม่รู้ว่าคนที่กดบัตรได้เปิดสูตรโกงหรือเปล่า ทำไมถึงเร็วปานนั้น คอนเสิร์ตของเซี่ยในการกดบัตรเพียงใบเดียวนั้นยากเย็น บัตรคอนเสิร์ตของเซี่ยในหนึ่งใบมีมูลค่าสูงหลายเท่าตัวบนอินเทอร์เน็ต ถึงแม้จะไม่อาจประเมินค่าได้ แต่กลับมีตลาดน้อยเหลือเกิน เนื่องจากหลายคนทำใจขายต่อไม่ลง สตาร์ไลท์ตระหนักได้ว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปย่อมไม่เป็นผลดี ผู้ชมซึ่งไม่มีบัตรเริ่มรวมตัวกันใต้บัญชีทางการสตาร์ไลท์ทุกคนต่างบอกนะว่าขายบัตรน้อยเกินไป เพิ่มสเกลอีกหน่อยดีไหม ทันทีที่เหล่าโจเอ่ยปากแผนดนตรีสตาร์ไลท์ล้วนพยักหน้าโดยพร้อมเพรียงกัน เพิ่มบัตรอีกห้าหมื่นใบแล้วกัน หัวหน้าโจเหลือบัตรไว้ให้ฉันสักสองสามใบนะคะ ให้ผมด้วย โทรศัพท์มือถือของพวกเราแทบระเบิดแล้ว ทุกคนเอาแต่บอกว่าอยากซื้อบัตร อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ตอนนี้ทุกคนปิดโทรศัพท์มือถือแล้ว ไม่ปิดไม่ได้ พวกเขาทำงานอยู่ในสตาร์ไลท์ขณะนี้ดูเหมือนว่าทั้งโลกต่างพุ่งตรงมาถามหาบัตรจากบรรดาผู้ที่ทำงานในสตาร์ไลท์จนโทรศัพท์สายแทบไหม้ แม่สามีมาถามหาบัตรจากฉันน้าผมบอกว่าถ้าผมหาบัตรมาไม่ได้จะบอกให้ภรรยาหย่า แต่ดูจากสถานการณ์แล้วเพิ่มอีกห้าหมื่นใบอาจไม่พอ ปัญหาคือสนามรังมีความจุสูงสุดหนึ่งแสนที่นั่ง เปิดเวทีสี่ทิศหนึ่งแสนที่นั่งเต็มที่แล้ว อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ต่อให้เป็นนักร้องชื่อดังโดยทั่วไปแล้วมาเปิดเวทีเพียงสามทิศ เวทีสี่ทิศนั้นไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก ผู้ที่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตอาจนึกภาพไม่ออก สิ่งที่เรียกว่าเวทีสี่ทิศคือเวทีประเภทหนึ่ง เวทีจะอยู่ใจกลางสถานที่ซึ่งทำการแสดง เวทีประเภทนี้ไม่มีมุมอับผู้ชมสามารถเห็นทุกรายละเอียดบนเวทีได้อย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วการแสดงซึ่งใช้เวทีสามทิศจึงออกจะเรียบง่ายกว่า และเจ้าหน้าที่สามารถดูแลได้ตลอดเวลา ส่วนเวทีสี่ทิศนั้นเป็นบททดสอบความสามารถในการคุมเวทีระดับหิน บนเวทีประเภทนี้โดยทั่วไปจะเหลือเพียงผู้แสดง พวกเขาสามารถใช้เพียงลิฟต์ไฮดรอลิกในการขึ้นลงเวทีเท่านั้น ทันทีที่ขึ้นไปยืนบนเวทีทุกสิ่งบนเวทีล้วนอาศัยการควบคุมโดยผู้แสดงเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นสถานที่จัดการแสดงซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดในโลกอย่างฮ่องกงโคลิเซียมก็เป็นเวทีสี่ทิศเช่นกัน สถานที่ในการจัดคอนเสิร์ตของหลินเยวียนในครั้งนี้มีมาตรฐานสูงมาก และยังสามารถเปิดเวทีสี่ทิศได้อีกด้วย งั้นก็สี่ทิศเลยแล้วกัน เหล่าโจกล่าวอย่างเคร่งขรึม เจรจากับสถานที่จัดคอนเสิร์ต เพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นสองเท่า ไม่สิสามเท่าเลยแล้วก็ต้องไปคุยกับทางการให้ชัดเจน ต้องจัดการและควบคุมปัญหาด้านการดูแลความปลอดภัย เวทีสี่ทิศผู้ชมหนึ่งแสนคนอันตรายมาก ถ้าหากมีการแตกตื่นย่อมเป็นเรื่องใหญ่ ไม่เพียงแตกตื่น สถานที่ซึ่งมีคนเรือนแสนความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยก็ขยายใหญ่ออกไปได้อย่างไร้ขอบเขต เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตระดับนี้จึงต้องมีการร่วมมือกับทางการ และจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการประสานงานเป็นอย่างมาก ในความเป็นจริง ทางการฉินโจวได้เริ่มมอบหมายหน้าที่แล้ว เป็นการเปิดประชุมฉุกเฉิน ตำรวจนายหนึ่งกระแอม ผมขอสมัครรับผิดชอบหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในงานได้ไหม ให้ผมเถอะ ดูแลความปลอดภัยในงานลำบากนะ ผมทำเอง อยู่ข้างนอกสบายกว่าเยอะ แต่ข้างนอกไม่มีคนนะ คนอยู่ข้างในกันหมด งานยากๆแบบนี้ผมไม่มีปัญหา อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ หัวหน้าสีหน้าเคร่งขรึม อะไรกันไม่ซื้อบัตรอยากดูคอนเสิร์ตฟรี อย่าลืมสิว่าพวกคุณเป็นตำรวจของประชาชน ทุกคนพลันรู้สึกละอายใจ หัวหน้าเอ่ยเสียงเรียบ เดี๋ยวด้านในผมรับผิดชอบเอง ทุกคน คุณยังเป็นตำรวจที่ดีของประชาชนอยู่ไหม คอนเสิร์ตของเซี่ยในสั่นสะเทือนรอบทิศ